เมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน หกสิบสี่ ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อ Kornkamon Mingprasert ได้โพสต์คลิปวิดีโอความยาว สี่จุดสี่สอง นาทีลงบนโลกโซเชียลพร้อมแคปชั่นว่า หอพักแห่งหนึ่งย่านดำริพัฒนาลองพิจารณาเอาค่ะ โดยในคลิปดังกล่าว เจ้าของเฟซบุ๊กซึ่งเป็นนักศึกษาสาว มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดพิษณุโลกอยู่บริเวณหน้าหอพักยืนคุยกับคุณยายเสื้อสีชมพูซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเจ้าของหอพัก โดยนักศึกษาสาวถามว่ายายบอกหนูก่อนทำไมถึงไล่หนูออกจากหอพักทั้งๆที่หนูไม่มีความผิด ซึ่งยายก็ตอบว่าพูดไม่ได้ นักศึกษาสาวถามกลับว่าทำไมพูดไม่ได้ ยายก็บ่ายเบี่ยงนักศึกษาสาวจึงพูดว่าถ้างั้นไปคุยที่โรงพักก็ได้เพราะตามสัญญาคืออยู่หอพักเป็นเวลาหนึ่งปีอยู่ดีๆยายมาไล่หนูออกจากหอพัก ยายก็พูดยืนยันว่าต้องการให้นักศึกษาสาวออกวันที่ ยี่สิบห้า นี้ นักศึกษาจึงถามกลับว่าเพราะอะไรคะหนูทำอะไรผิด ยายตอบวกวนกลับว่ายายไม่ชอบเด็กที่ไม่มีการมีงาน ไม่ชอบเด็กที่ไม่เรียนหนังสือ นักศึกษาสาวจึงชี้แจ้งกลับว่าหนูเรียนออนไลน์ ยายก็พูดกลับว่าเรียนออนไลน์ยายก็ไม่เคยเห็นหนูไปเรียน นักศึกษาสาวตอบกลับว่าหนูเรียนออนไลน์หนูก็ต้องเรียนหน้าคอมหนูจะไปโรงเรียนทำไม แต่ยายก็ยังไล่ให้นักศึกษาสาวไปเรียนที่โรงเรียน นักศึกษาสาวจึงยืนยันกลับไปว่ามหาวิทยาลัยปิดค่ะคุณยายแล้วหนูก็เรียนเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่คุณยายก็ยังยืนยันจะให้นักศึกษาสาวออกจากหอพักเพราะอ้างว่านักศึกษาสาวคนดังกล่าวไม่เหมือนเด็กคนอื่น ซึ่งนักศึกษาสาวก็งงจึงถามกลับว่าไม่เหมือนคนอื่นตรงไหน คุณยายก็ยังยืนยันคำเดิมและไม่ขอพูดต่อ โดยขอให้นักศึกษาสาวออกในวันที่ ยี่สิบห้า ซึ่งนักศึกษาก็ยืนยันว่าไม่ออกค่ะเพราะไม่ได้ทำอะไรผิด คุณยายก็ยังยืนยันให้ออกโดยบอกว่าตนเป็นเจ้าของหอพัก ยายไม่ให้หนูอยู่หนูจะอยู่ได้ยังไง หลังจากนั้นก็มีเสียงแฟนนักศึกษาพูดขึ้นมาว่าน้องเขามีสัญญาอยู่ แต่ยายก็ไม่ขอคุยกลับเรียกนักศึกษาสาวขึ้นมาคุยแบบกระซิบ ซึ่งนักศึกษาสาวก็ยังแอบถ่ายคลิปไว้อยู่ โดยคำสนทนายายพูดประมาณว่าน้องไม่ตั้งใจเรียนเที่ยวเก่ง น้องก็ถามกลับว่าเที่ยวเก่งยังไง ยายก็บอกว่าอย่าคุยเสียงดังสิกลัวน้องอายแฟน นักศึกษาก็พูดกลับเสียงดังว่าอายทำไมแฟนก็รู้ ยายก็บอกว่าน้องร่อนไปร่อนมาทุกวันยายก็ไม่อยากให้อยู่เพราะอยากได้แต่เด็กที่ตั้งใจเรียน มีหน้าที่การงาน นักศึกษาจึงอธิบายกลับไปว่าหนูไปช่วยพี่ขายของ แต่ยายก็ยังยืนยันให้ออกจากหอพักตามเดิม ในวันที่ ยี่สิบห้า หรือ ยี่สิบเจ็ด แต่นักศึกษาก็ยังพยายามอธิบายว่าที่ต้องแต่งตัวออกไปแบบนั้นเพราะไปช่วยพี่ขายของในร้านอาหาร กลางวันหนูก็เรียนออนไลน์เพราะช่วงนี้โควิดระบาด ยายก็ยังบอกว่าไม่มีโควิดน้องก็ไม่ไปเรียน นักศึกษาก็ยืนยันกลับว่าหนูเรียนเสาร์อาทิตย์บางทีคุณยายก็ไม่เห็นตอนออกไปเรียน เพราะคุณยายไม่ได้อยู่เฝ้าหอตลอด แต่ยายก็ยืนยันให้ออกก่อนที่คลิปดังกล่าวจะตัดไป ซึ่งหลังจากที่ผู้ใช้เฟซบุ๊กคนดังกล่าวได้โพสต์คลิปนี้ลงในโลกโซเชียลปรากฏว่ามีผู้เข้ามาวิพากษ์วิจารณ์และแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากถึงความไม่เหมาะสมของเจ้าของหอพัก ซึ่งในวันพรุ่งนี้ ยี่สิบ เมษายน ทีมข่าวจะลงพื้นสอบถามคู่กรณีทั้งสองกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นดังกล่าว